เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะเพราะว่ามีข่าวใหญ่เลยนะคะเพราะโชคโชคมงคลนะคะได้มีการโพสต์ภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะหลังจากที่ประกาศซบค่ายไหทองคำนะคะค่ายยักษ์ใหญ่เลยที่มีอาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นผู้ดูแลค่ะโดยโชคโชคมงคลเนี่ยมีการโพสต์นะคะบอกว่าขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขอบคุณโอกาสจากนายห้างประจักษ์ชัยต่อจากนี้จะโฟกัสแค่เรื่องการทำงานอยากให้พ่อแม่สบายสิ่งใดที่ผมทำพลาดมาผมกราบขอโทษทางครอบครัวของนัทด้วยนะครับต่อจากนี้ผมขอโอกาสได้เดินตามฝันสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ชมได้ฟังกันนะครับคือหลายๆคนก็ตกใจค่ะเอ้ามาอยู่ไหทองคำแล้วเหรอโชคแต่ล่าสุดค่ะทางด้านของอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะก็ได้เล่นใหญ่มากเปย์สุดตัวเลยค่ะทุ่มรถตู้ป้ายแดงต้อนรับน้องใหม่นะคะโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าโชครถตู้จองรถตู้ให้โชคโชคมงคลสองคันรับคิวทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไทยขอบคุณน้องนิวและทีมงานเคมอเตอร์รามอินทรากิโลเมตรที่สิบสี่ดูแลไหทองคำด้วยดีทุกคันเลยวงเล็บลำไยยูกิก็ออกรถที่นี่แบบดีอ่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่แบบอึ้งคุณผู้ชมคะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยค่ะถือว่ามีนามสกุลไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเป็นโชคไหทองคำนั่นเองค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ